คุณศรีกรุงและคุณดวงพร อรุณสวัสดี ได้ก่อตั้งบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่จุดเริ่มต้นไม่มีอะไรง่ายเลย ในระหว่างปี สามสิบหกถึงสามสิบแปด บริษัทประกันต่างพากันปฏิเสธไม่รับงานคุณศรีกรุงถึง ห้าสิบหก บริษัท จากทั้งหมด หกสิบสอง บริษัท ทำให้ช่วงเวลา สาม ปีนั้น คุณศรีกรุงต้องทำงานหนักอย่างมาก เพื่อพิสูจน์ตัวเองจนเกือบยอมแพ้ไปในปี สามสิบแปด และในปีนั้นเอง คุณศรีกรุงได้โอกาสในการขายพรบ สามร้อย ฉบับ ที่พลิกชีวิตสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่งต่องานบริหารให้คุณนวพร และคุณดวงสมร อรุณสวัสดี พร้อมกับเริ่มสร้างระบบการขยายสมาชิกอย่างจริงจัง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณพงษ์ธวัฒน์ ก้าวสัมพันธ์ เริ่มเข้ามาดำเนินงานบริหารขยายสมาชิกต่อเนื่อง ตามปณิธานของคุณศรีกรุง ที่ต้องการสร้างคนให้ภูมิใจในอาชีพ มีบัตรนายหน้าให้ถูกต้อง เข้าถึงทุกสังคม เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกคนได้ สร้างคนให้ภูมิใจในอาชีพ รวมพลังและใช้วิธีการทำงานแบบเดียวกัน จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัทศรีกรุงเติบโตไปอีกขั้น กับยอดขายแตะที่พันล้านบาทเป็นครั้งแรก มีบัตรนายหน้าให้ถูกต้อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา บริษัทศรีกรุงได้ร่วมกับสถาบันประกันภัยไทย จัดอบรมติวสอบใบอนุญาตนายหน้าทั่วประเทศมาแล้วมากกว่า สองร้อย ครั้ง ด้วยงบประมาณมากกว่า สิบ ล้านบาท เข้าถึงทุกสังคม เริ่มดำเนินการเปิดสาขาต่างจังหวัดเป็นสาขาแรกที่จังหวัดชลบุรี เพื่อไปให้ถึงลูกค้าต่างจังหวัด ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศ ปัจจุบันบริษัทศรีกรุงได้ขยายจำนวนสาขาอย่างน้อยปีละ สี่ สาขา พร้อมกับทีมบริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระจายสาขาอยู่ทั่วประเทศ พัฒนาระบบบริการออนไลน์ ที่ทุกคนสามารถค้นหาข้อมูลกรมธรรม์ ตรวจสอบรายชื่อนายหน้า รวมถึงการต่ออายุสมาชิกผ่านระบบได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดินหน้าขยายขอบเขตงานจากประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ สู่ผลิตภัณฑ์ประกันภัยทั้งมอเตอร์และนอนมอเตอร์ ทั้งประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยรถจักรยานยนต์ ประกันอัคคีภัย ประกันมารีนและขนส่ง ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ประกันสุขภาพ ประกันเดินทาง รวมถึงประกันการเสี่ยงภัยทุกชนิด พร้อมเปิดตัวบริษัทศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์จำกัดอย่างเป็นทางการ จากความร่วมมือกับบริษัทประกันชีวิตชั้นนำ ในคำสัญญาที่ว่า ศรีกรุงประกันชีวิต ดูแลทุกช่วงชีวิต คิดเพื่อคุณ เร่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดไปกับ เจ็ดสองสี่ ประกันออนไลน์ เว็บไซต์ที่สามารถซื้อประกันได้ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายใต้การรับรองกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์จากคปภ.และมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก บริการค้นหาอู่ซ่อมออนไลน์ และจองคิวซ่อมรถได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ผ่านเว็บไซต์ วีแคนฟิก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รองรับบริการด้านสินเชื่อเช่าซื้อ และสินเชื่อด้านประกันภัย โดยบริษัท Lucky Leasing จำกัด นอกจากความตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์และการบริการแบบครบวงจรแล้ว บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัด เห็นความสำคัญของการทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ทั้งการสนับสนุนทุนการศึกษา ทำนุบำรุงศาสนา สนับสนุนอุปกรณ์สำหรับผู้พิการ บริจาคและร่วมรณรงค์กับองค์กรต่างๆ รวมถึงการช่วยเผยแพร่ความรู้ประกันให้กับบุคคลทั่วไปในทุกช่องทางการสื่อสาร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การันตีด้วยรางวัลจากบริษัทประกันชั้นนำเป็นประจำทุกปี ด้วยเป้าหมายที่ต้องการให้ลูกค้าได้รับความคุ้มครองพร้อมบริการที่ดีที่สุดเสมอมา และรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือรางวัลนายหน้าประกันวินาศภัยนิติบุคคลดีเด่น จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.การเติบโตของศรีกรุงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เส้นทางที่ผมจะทำยังอีกยาวไกล ผมจะพยายามทำงานให้ดีกว่าเมื่อวาน เป็นที่พึ่งของลูกค้าและคู่ค้า สร้างคุณค่าให้ธุรกิจได้เติบโตต่อไป ศรีกรุง เติบโตไร้ขีด